สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับอาจารย์จงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จงหรือว่าแม่จงค่ะ
อาจารย์จงครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขสูตรคำนวณหรือว่าความฝันนี่ก็แม่นครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงกับทีมงานของยินข่าวต้องมาสอบถามบุกถึงบ้านทันทีครับวันที่สองพฤษภาคมนี้เนาะอาจารย์ครับ
แม่น
แนวทางดีๆเด็ดๆครับอาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อยเป็นความฝันหรือคำนวณครับนี่
เป็นความฝันนี่ล่ะฝันว่า
เป็นความฝันก่อนบ่ครับ
เห็นปลานี่ตายแบบหลายเขาเขาไปหาปลานี่เขาเอิ่นกันว่ามาหาเอาปลาแหน่ว่าซั่นปลาคือหลายแท้ว่าซั่น
ครับ
ตายฟู่น้ำเป็นเนตรอยู่ปลานั่น
โอ้ปลาตาย
ปลาตายตายแบบหลาย
ปลามันตายอยู่ไสในห้วยในห้องหรืออยู่แถวไหนใน
ในห้วยในห้องเฮานี่ล่ะแบบว่ามันตายแบบมันมันมันนอกน้ำตายจังซั่นน่ะ
สระบ่ โอ้บ่ได้ตายในสา
นอก บ่บ่บ่
ครับ
มันตายแบบว่ามันนอกน้ำตายว่าจังไดนี่ล่ะเขาเอิ่นกันไปหากันก็เลยไปก็ไปนำเขา
ครับผม
ไปก็ไปหานำเขานี่ล่ะก็เก็บเอาเก็บเอากำเอากำเอาแล้ว
อืม
ได้ตั้งหลาย
ครับเก็บเอากำเอาเลย
แม่น
ครับ
แต่ว่าเกี่ยวกับปูกับปลาตายนี่ก็คิดว่ามันตายเนาะอาจจังว่าจัง
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสิแปลว่าจังไดแต่ว่านี่คันถาว่านี่ก็คิดว่าสิศูนย์แปดแหล้ว
ศูนย์แปด
แม่นว่ามันปลามันตายมันก็ศูนย์มือปลามันก็แปดเนาะ
ครับ
มาท่านี้เมื่อเฮาก็กำเอากำเอาคันสิให้สามตัวนี่ก็เก้าศูนย์แปด
เพราะเพราะว่ากรรม
แม่น
อืม
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดครับ เอฟ ซี หรือว่ามือหานิ้วก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ห้าศูนย์แปดก็ได้แม่นบ่อาจารย์
แม่น
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับเอาตามอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับ <laughs> บ่าวแอมมาทงลวงอีกแล้ว
อันนี้ตีเอาเนาะค่ะเนาะหาศูนย์แปด
ตีเอาตีเอาครับตีตอนนี้ทีมงานตีให้ครับบ่าวแอมมาทงตีให้กับทีมงานคันถามันจับไม่กระเจ็ดก็ได้แต่เอาหาดีกว่าเพราะมือเฮาหานิ้วครับเนาะอาจารย์หรืออาจารย์ว่า
ค่ะ
แม่น
จังไดครับ
อยากได้หาใส่ก็ได้หาศูนย์แปด
ครับ
เก้าศูนย์แปดก็บ่ถึงกับหลายสุดหรอกสองสุด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ละซ้ำนี่ละ
อืม สองสูตร
แม่นคันจะเอาไฟวิ่งจะเอาบ่
เด เอาวิ่งก็เอาครับเอาวิ่งนี่มาได้ใส่ครับสูตรนี่
หาสูตรนี่คำนวณเอง
คำนวณเองเลย
แม่น
ครับเอาเบิ่งครับอาจารย์
มีสองเนี่ย
วิ่งสอง
สองกับสามนี่ล่ะ
ตัวไหนบนตัวไหนล่างครับนี่
อันบนล่างไปโหลด
โอ้บนล่างไปเลยครับแล้วแต่มักเนาะครับเนาะ
แม่นสองสาม
ครับผมสองสามขั้นทาเป็นสูตรคำนวณเหรอครับเป็นตัวไหนครับ
คันสิเอาคำนวณนั้นจัดเป็นสุดบ่
ครับผม
มันก็มักสองสี่นี่แหละสองสี่สองสาม
สอง สองสี่กับสองสามครับ
แม่น
สามตัวเหรอครับบัดนี้
สามตัว
ครับ
คำนวณนี่มันสิส่วนมากมันสิบ่อยากเป็นสามตัว
โอ้ได้แต่สอง
ตัวนี้ได้แต่สองตัว
ครับผม ได้แต่สองตัวกับอาจารย์เพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับแนวทางวันที่สอง พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด็ดๆครับคาถามักเลขชุดนี่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์ครับ
แม่นก็ลองเบิ่ง
ครับ ครับ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นลองเบิ่งหาเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านเพียงแต่เป็นแนวทางให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
มันก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด
ครับ เอาจังไดอีกครับอาจารย์บาดนี้
ก็ขอฝากเท่านี้ล่ะขอฝากเด็กทอดสุดให้นี่ล่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์จงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะแม่จงนี่เพิ่นฝันว่า
สวัสดีครับ
จักไปไสเพิ่นว่ามีคนเอิ่นไปหาปลานำเนาะค่ะแต่ว่าไปแล้วไปพ้อปลานี่ตายลอยน้ำอยู่เพิ่นว่าค่ะแบบหลายเพิ่นว่าคือปลามันนอกน้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเพิ่นไปหานี่ในห้วยในห้องเพิ่นว่าค่ะไปพ้อปลานี่ ตายฟูน้ำอยู่เพิ่นว่าค่ะ แล้วแม่จงนี่เพิ่นก็เก็บเอาเก็บเอาเพิ่นว่าเก็บเอาปลากำเอาปลาเพิ่นว่าค่ะจับเอาเพิ่นว่าค่ะในความฝันแม่จงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเป็นเลขสามโตค่ะเก้านี่ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นได้เก็บเพิ่นว่าเก็บตีเป็นเก้าเพิ่นว่าเพิ่นเก็บเอาปลาเนาะค่ะศูนย์นี่ก็คือปลาตายเพิ่นว่าตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าแปดนี่ก็น้ำของปลาอยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเก้าศูนย์แปดเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะส่วนสองโตตัดเลนเพิ่นว่าค่ะศูนย์แปดเนาะค่ะศูนย์แปด แปดศูนย์กลับเอาค่ะค่ะส่วนอีกคุ้มหนึ่งค่ะเลขสามโตห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปดนี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะมือนี่เป็นห้าเพิ่นว่าห้านิ้วเนาะค่ะมือเป็นห้า ปลาตายนี่เป็นศูนย์เพิ่นว่าปลานี่เป็นแปดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นห้าศูนย์แปดเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะเลขวิ่งของแม่จงในงวดนี้ค่ะแม่จงเพิ่นปล่อยสองกับสามเนาะค่ะให้วิ่งสองกับสามเพิ่นว่าค่ะส่วนเลขคำนวณค่ะแม่จงเพิ่นให้มาในงวดนี้เนาะค่ะเลขคำนวณให้มาสองตัวสองขุมก็คือสองสี่กับสองสามค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ่งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ